ปลาเผาลือชื่อ เลื่องลือถิ่นข้าวหลาม ลือนามครูบาศรีนวล องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เป็นตำบลหนึ่งในทั้งหมด 15 ตำบลของอำเภอพาน มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 51 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 31,875 ไร่ มีการปกครองภายในตำบลจำนวน 22 หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน 8,335 คน ในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงมหาดไทย การบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้นำแนวนโยบายการพัฒนาเป้าหมายที่ยั่งยืน คือการพัฒนาที่สมดุลกันใน 3 เสาหลักของมิติความยั่งยืน นั่นคือ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม มาดำเนินการควบคู่กัน ในการดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้ดำเนินการผ่านโครงการบริหารจัดการขยะเขตพื้นที่ตำบลเจริญเมือง หรือขยะปันสุข โดยการแบ่งกิจกรรมออกเป็น 3 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน และพนักงานส่วนตำบล ให้ผู้นำชุมชน และพนักงานส่วนตำบล ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ โดยมีสาระสำคัญใจความหลักคือ ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่คัดแยกขยะก่อนทิ้ง และบริหารจัดการขยะตามหลัก 3 ช คือ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ และส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกองทุนขยะปันสุข กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมทวนสอบถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ ร่วมกับผู้นำชุมชน ได้ลงพื้นที่จัดทำแผนปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์แนวใหม่ Re-X-ray โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อลงพื้นที่ติดตามการจัดทำถังขยะเปียกของแต่ละครัวเรือน ตามแนวทางการดำเนินการขับเคลื่อน ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่อง การจัดการมูลฝอย พ.ศ. 2567 นโยบายการดำเนินการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก และการดำเนินการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศ และกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมขยะปันสุข คือการรณรงค์และส่งเสริมให้ประชาชน คัดแยกขยะอย่างถูกวิธี และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เมื่อประชาชนคัดแยกขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของขยะรีไซเคิล ครัวเรือนใดประสงค์จะนำไปจำหน่ายเอง ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ตามช่องทางของตนเอง ในส่วนของครัวเรือนใดที่ไม่ประสงค์จะนำไปจำหน่ายเอง ก็สามารถนำมาบริจาคเข้ากองทุนขยะปันสุขได้ โดยกิจกรรมขยะปันสุข องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้กำหนดกิจกรรมออกเป็น2ส่วน คือ ในส่วนของพนักงานส่วนตำบล จะมีการรับบริจาคขยะรีไซเคิลทุกวันพุธที่2ของเดือน โดยพนักงานจะทำการคัดแยกขยะมาจากที่บ้าน และนำมาส่งให้เจ้าหน้าที่เพื่อบริจาคเข้าร่วมกองทุนขยะปันสุข และในส่วนของหมู่บ้านหรือชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้กำหนดรับบริจาคทุกวันพุธที่3ของเดือน โดยมีตัวแทนเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ลงพื้นที่แต่ละหมู่บ้านเพื่อทำการจัดเก็บขยะที่ประชาชนนำมาบริจาคณจุดบริจาค ทั้งนี้โดยความร่วมมือของกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้การประชาสัมพันธ์โครงการ และนัดวันนำขยะมาบริจาคณจุดบริจาค รายได้จากการจำหน่ายขยะที่รับบริจาค องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้นำไปจัดซื้อเป็นสิ่งของ เครื่องใช้ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบปัญหาทางสังคมของตำบลเจริญเมือง เพื่อให้เป็นไปตามแนวคิดของการดำเนินกิจกรรมที่ว่า ขยะสามารถนำพาความสุขมาสู่คนในตำบลได้ ทั้งนี้ในส่วนของขยะทั่วไป องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้รณรงค์และส่งเสริมให้ประชาชน คัดแยกและกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น มูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายให้นำไปทิ้งณจุดรับทิ้งขยะอันตรายของหมู่บ้าน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง จะดำเนินการจัดเก็บมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตราย ปีละ2ครั้ง ในส่วนของมูลฝอยทั่วไป องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้รณรงค์และส่งเสริมให้ประชาชนกำจัดให้เป็นไปอย่างถูกหลักทางวิชาการ เช่น การฝังกลบ ปัจจุบัน คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้ดำเนินการจัดซื้อเตาเผาขยะแบบไร้มลพิษ โดยใช้พื้นที่ในที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง เป็นพื้นที่นำร่องในการติดตั้งเตาเผาขยะ เพื่อใช้เป็นจุดสาธิตหรือแบบอย่างของการกำจัดขยะทั่วไป ที่ก่อให้เกิดมลพิษหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ซึ่งหมู่บ้านใดหรือชุมชนใดที่มีความประสงค์จะจัดหาเตาเผาขยะไปใช้ในหมู่บ้านของตนเอง สามารถเข้ามาศึกษารายละเอียดได้ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง และในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ได้จัดหาเตาเผาขยะ และได้ส่งมอบให้กับหมู่ที่ 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในปีงบประมาณถัดไป หากมีหมู่บ้านหรือชุมชนใด ประสงค์จะขอรับสนับสนุนเตาเผาขยะ จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนด คือ หมู่บ้านจะต้องมีการส่งเสริมและคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี โดยพิจารณาจากการคัดแยกขยะตามกิจกรรมขยะปันสุขเป็นเกณฑ์